พอแล้วมั้ง เอา ไกลมากแล้วไกลมากแล้ว100 เมตรพุ่น บังหลายนะฮะบังหลายที่นะ ไปต่ออีก ตัวนี้จะเทสระบบตัว รับและส่งบลูทูธนะครับ กับมิกเซอร์ยามาฮ่าตัวเก่าๆนะฮะไม่มีบลูทูธ นะครับ
ตัวอะไร BT 500
BT 5.0 Audio
BT 500นี่
ไม่ใช่
500
500ถูกแล้วอันนี้เครื่องนี้500ลืมบอกอันนี้เครื่องนี้500เข้าแล้วเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว สามารถเปิดได้เลย
เข้า
ลำโพงนะ
ผลงานเพลงสาเนาะผลงานเพลงเสียงแคนแทนใจเนาะ
ถอยไปได้ถอยไปได้ไกลปะเทระยะ เทระยะนะฮะ
เอา เป็นพรีเซนเตอร์ที่เดี๋ยวนี้
ถอยไปนู่นเดินไปนู่น อันนี้ไกลไหม อันนี้เราเทระยะนะฮะ
ตามมาตามมา
อ๋อบังซ้ำมาแล้วดูซ้ำ
แล้วก็โพสต์ลงเลยนะ บ่มีการตัดต่อตัดแต่งเนี้ย
บังละมั้ง บังแล้วกันละ โอ้ พอละมั้ง เอา ไกลมากแล้วไกลมากแล้ว100 เมตรพุ่น บังหลายนะฮะบังหลายที่นะ เอาไปต่ออีก ยังไป100 เมตรตอนนี้นี่บดบังเยอะนะฮะทั้งบดบังรถบังบ้าน บังบ้านบังตึกบังกำแพง นะนี่ก็ถือว่าไกลนะ พอแล้วจะมีพอแล้ว ไม่ได้ยินเสียงแล้ว ระยะไกลจริงๆนะฮะตัวนี้เสา 5G นะครับตัวใหม่ ระยะไกลไม่ขาดหายนะฮะ บลูทูธตัวนี้ <coughs> เดินกลับ ตอนนี้มีการบดบังเยอะเลยฮะทั้งรถทั้งบ้านทั้ง ศาลานี่นะฮะต้นไม้นะฮะประตูนะฮะ ตอนนี้ไกลจริงๆไกลสมใจเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ตัวนี้ ใช้กับมือถือทั่วไปนะฮะกับตัว Android นะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับวันนี้นะ
ยามได้แคนดังเสียงมาแรง เสียแห้งท่าหมดคืนบ่แวสั่งมาพูดเอาแท้